ชิบหายแล้วไอ้สัตว์กูไม่ได้ต้องเปิดคงเปิดคลิปดีๆนะดีๆกูเผลอไปตีบอสผึ้งไอ้เหี้ยชิบหายหนักเลยก็เลยต้องมาถ่ายมึงดูแบบนี้เนี่ยไอ้เหี้ยงั้นมาสู้กันเลยไอ้สัตว์คลิปนี้คลิปสั้นๆ อี พี แบบแยกคือแม่งสู้ยากว่ะคิดว่ามึงเฟี้ยวไอ้สัตว์ฮะแค่มีพวกผีเยอะเฉยๆนะกินยาเฮ้ยกูมีแค่นี้เหรอยากูแค่นี้นะอ่อนหัดถ้ามึงไม่มีผีช่วยเอาดิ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 ยิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิไอ้สัตว์โดนฝีมือขั้นเทพกูไปเอาดิเอาดิเอาดิไอสัตว์เอ้ยอะไรกูวิ่งชนเหี้ยอะไรเมื่อกี้น่ะไม่มีขากบสู้โคตรยากเลยตัวหาเนี่ยและอีกอย่างมันไม่อันนี้ไม่ใช่ biome jungle หรือว่าเป็นที่อยู่ของบอสผึ้งไงยิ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 งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายสู้แบบจริงจังสู้แบบจริงจังกูจะสู้บอสเฮียนี่ด้วยปืนเฮียนี่แหละไอสัตว์ถึง damage จะเบาแต่ก็สู้ได้หรอปะนี่คือวิธีสู้บอสผึ้งแบบฉบับโทรศัพท์นะครับผมนะคือ damage ก็จะแบบเบาหน่อยแหละเออเฮียทนเอามันอาจจะไม่สะใจวัยรุ่นหน่อยเพราะว่า damage อาวุธหานี่แม่งเบาแต่แม่งใช้งานได้ดีสุดแล้วในอาวุธทั้งหมดและอีกอย่างไอ้เหี้ยนี่แม่งมีลูกน้องด้วยคือมีผีอย่างอื่นใน map นี้ด้วยนอกจากผึ้งอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเร็วไอสัตว์อย่างเร็วคือโคตรเร็วมากเลยดาบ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 ต้องใช้ดาบแล้วติดติดตัวกูติดเอาดาบมาตีผึ้งตีผึ้งโอ้ยตายไอ้เหี้ยโคตร easy ไอสัตว์กากกากกากก็ expert แล้วเนาะถ้าไม่ใช่ expert กูบอกเลยกูตายแล้วเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเมื่อกี้กูสร้างสร้างพื้นที่ลืมดูกล่องเลยว่ากล่องมันมีเหี้ยอะไรให้กูเนี่ยไอสัตว์นี่น้ำยาห่าเลยวะเนี่ยหัวมันก็แล้วกันเก็บมาให้หมดกลับบ้านครับกลับบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมของกูต้องเก็บกลับบ้านด้วยของดีสัตว์เหล็กกูหายากเลยเฮียจริงกูไม่ได้คิดอยากจะรีบสู้เลยแต่แม่งมือเผลอไปตีไอ้เฮียฟันดาบแบบนี้แหละแต่ดาบแม่งไปโดนไอสัตว์เอ้ยกูเก่งไม่ตอนสู้บอสพึ่งไอสัตว์ตามมาหาพ่อมึงไปไกลตีนกูมีคนอยากให้ผมเล่นไมค์ครับมาเล่นให้เขาดูหน่อยไหมยัดของทุกอย่างลงกล่องซะวิธีการประตูบ้านแบบหนึ่งนะครับเอาท็อตวางไว้ตรงนี้แค่นี้ผีก็เปิดเข้ามาไม่ได้ละอืมอัจฉริยะปึ๊บขึ้นมาโอ้ my god ระเบิดพึ่งไอ้เฮียนี่อะไรนะกูลืมมาแล้วกูเข้า dungeon แล้วเมื่อไม่นานนี้เองกูลองลงไปใน dungeon แต่สรุป dungeon เป็นไงดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่ dungeon สภาพกูลงมาเนาะมีแค่สามห้องให้กูไอ้สัตว์มึงจะให้กูนอนเป็นโรงแรมเหรอไอ้เฮียอพาร์ตเมนต์แบบนี้ไม่ใช่โรงแรม คือมึงไม่มีเฮียเลยไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้นไอ้เฮียนี่มึงมาแต่ไหนเนี่ย โอเคตายเรียบร้อยไม่มีเฮียเกิดขึ้นทั้งนั้น <laughs> เออกูรู้แล้ว ถ้า pylon มึงหายากกูจะใช้แท่น warp แทนขายแท่น warp ยังวะนี่ไงแท่น warp เป็นที่โยกเออนี่ไงเราจะใช้เป็นที่โยกแบบนี้เพราะว่าสวิตช์มันต้องติดบนผนังสายไฟมาเยอะๆเลย วางตรงนี้ไปแล้วก็วางคันโยกตรงนี้เออสวยทีนี้เราก็จะต่อสายไฟไปจนถึงทะเลทะเลทะเลเลยทะเลต่อไปมันต่อเป็นพวกเดียวได้เลยไหม คือมันจะมีระยะสุดมันอยู่ซึ่งกูจำไม่ได้ว่าระยะสุดมันตรงไหนอะนี่ ไอสัตว์กูลืมคันโยกไว้ที่บ้านกูเล่นตั้งนานกูวิ่งตั้งเหนื่อยมึงไม่มียา warp ด้วยไอสัตว์กูมีแค่เปลือกหอยนี่กู warp ไปได้แค่อีกสุดขอบ map ก็สุดขอบ map เฉยๆเนี่ยไอ้เหี้ย ขอออกเข้า map ใหม่แล้วก็ไปนอนที่บ้านรอให้และหลังจากนี้กูก็จะเทน้ำลงใน dungeon สักรูหนึ่งแล้วกูก็จะตกปลา
Easy
ต้องทำทางเยอะแล้วระบบสายแลนกูเนี่ยมึงจะมีเยอะมากอะอนาคตเพราะว่านี่คือ factory <laughs> ถ้าเราโยกตรงนี้ ปุ๊บกูก็จะมาที่ทะเล yes เค โอ้โหยังเท่ไอ้เหี้ยทีนี้เราก็โยกไปโยกมาเลย yes เค ถ้าสมมุติว่าเราอยากไปเอ่อ dungeon เราก็ต้องมีไอ้นี่อีกจะพา warp ไปใน dungeon เลยทีนี้วางไอ้นี่ไว้อีกทางหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนระบบสายไฟเป็นสายสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีแดงนะก็ไอ้นี่มานี่ต่อลงไปไปต่อไปเรื่อยๆต่อไปเลยต่อไปเลย yes เค yes เค ถึงแล้วเนาะเฮ้ยกูจะหล่นไอ้สัตว์เอาจริงหล่นไปกูก็ไม่ตายหรอกแล้วก็ถึงแล้วถึงเรียบร้อยเย่แล้วก็โยงสายไฟไปเลยทีนี้นี่ ที่ขุดปลาปิรันย่าก็ขุดบ่ได้ไอ้เหี้ยแวงจริงว่ะเดี๋ยวค่อยเอ่อเอาที่ขุดปลาปิรันย่ามาขุดก็แล้วกันปลาปิรันย่ามันกัดมือผมไป dungeon กัน เย่ที่ขุดปลาปิรันย่ามันโคตรกากเลยสัตว์กลับบ้านเย่ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้โอ้ easy ไอ้สัตว์กูต่อนิดเดียวกูกลับบ้านเนี่ยแบบชิวๆดูไว้นะน้องว่าพี่ทำยังไงบ้างอันนี้คือของของสาย summon มันจะขายเฉพาะตอนกลางคืนซึ่งใครอยากได้ก็ซื้อเอาแต่กูน่ะเหรอก็อยากได้แหละไอสัตว์เอามาถ้าสมมุติว่ากูเอามาใส่ในตัวใช่ไหม ไอ้เหี้ยกบสองตัว โอ้ my god ไอ้สัตว์เอามานี่เลย กูขอทำแบบบ่อน้ำเบื้องหลังก็แล้วกันนะ บ่อน้ำใน dungeon นะขอทำเบื้องหลังสำหรับคลิปนี้ เออ เดี๋ยวนะต้องบอกก่อนว่าทำบ่อน้ำไปเพื่ออะไร อยากได้ไอ้นี่นะสองอย่างนี้เลย ดาบมุราวาสะ แล้วก็เกาะไอ้นี่เลยเกาะเกาะกันกระเด็นดีมากสำหรับช่วงต้นเกมถ้ากูได้เนี่ย โอ้โหโคตรดีใจอ่ะเอาจริงๆคือเป็นสิ่งเดียวที่กูใช้มาตลอดเกม มันจะทำให้กูไม่เสียจังหวะการเล่นเวลาแดบหนีศัตรูอะเพราะงั้นคลิปนี้จบไอ้เหี้ย